สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องวายุ Channel นะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับพาน้องมากินน้ำ วันนี้นาเทวฤทธิ์ก็ไปไกลนะครับ พาเจ้าวายุมาเดินเล่นนะครับมาจะเล่นน้ำจะอาบน้ำไหมครับเนี่ย พาปล่อยให้เป็นอิสระดู จะเดินเล่นยังไง นี่มาตัวเชือกเดียวนะครับ หาดูนะครับหาดมกินโป่งกินอะไรอยู่นะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตของพลายวายุเลยนะครับมาปล่อยปลา เดินกินนะครับ อยู่ตัวเดียวเชือกเดียวเลย ไอ้หนุ่มบ้านนอกนะครับผม ดูกินอะไรเลยนุ่น แปะแปะแปะอยู่ตัวเดียวเลยเชือกเดียวเลย โอ้ไปไหนนะ ไปไหนนะเจ้าวายุ เห็นแต่ก้นลิบๆอยู่นะครับ เก็บกินเครือค่อยเก็บกินนะครับ ที่น้องวายุมาอยู่ ในบ้านก็จะมีอิสระเวลาน้องจะได้ปล่อยป่าเดินกินธรรมชาติเชือกเดียว ที่เหมือนอยู่กับคุณแม่นะครับผม เมื่อก่อนอยู่กับคุณแม่อยู่บ้านก็จะปล่อยกินอย่างนี้แหละ เพราะว่า หายากก็ยากช่วงนี้นะครับ ช้างตกงานเยอะ ได้มาเดินออกป่าอย่างนี้จะได้นิสัยดี จะได้เหมือนช้างป่า อยู่แบบธรรมชาติ กินมาธรรมชาตินะครับห่างไกลโควิด เชือกเดียว ห่างไกลโรคติดต่อ ควานถึงจะพามาอยู่อย่างนี้ปล่อยให้น้องกิน เดินกินแต่ก็ไม่ไปไกลนะครับ ถ้าควานอยู่นี่ก็จะกินวนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ หากินตามมีตามเกิดตามป่ายูคาที่ปลูกใหม่ แล้วก็มาพาน้องมาหากิน หญ้าตามยูคานะครับ เอาไว้กิน เล่นบ้างกินบ้างไว้อย่างนั้นแหละ เดินบ้าง ไปเรื่อยๆกินอยู่แถวนี้แหละลูก เจ้ามือนะครับหลกดูหลกหญ้า เล่นแล้วนี่ รู้เล่นอะไรแล้วนี่ โอ้ทำอะไรอีก โดนควานแล้วนี่ แกล้งโอ้ยแกล้งควานแล้วโอ้เองนี่โอ้ แกล้งควานแล้ว เดี๋ยวว่าโดนวายุแกล้งแล้ว นี่แหละชีวิตในป่าของพวกเรา ช้างน้อยที่อยู่ตามป่าตามเขาเป็นช้างป่าก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เดินเล่น ส่วนควาญหนูเองก็จะปล่อยให้กินแบบธรรมชาติส่วนมากก็ จะหาเลี้ยงแบบปู่ย่าตายาย เมื่อสมัยก่อนนะครับ บรรพบุรุษของผมก็ จะเลี้ยงอย่างนี้แหละครับสมัยก่อน ตอนเช้ามาก็จะ เก็บขี้ทำความสะอาดแล้วก็จะขี่มาปล่อยตามป่าพอตกเย็นก็ จะมาหาแล้วก็เอากลับบ้าน สมัยก่อนปู่ย่าตาทวดนะครับผมก็เลย ทำตามปู่ย่าตาทวด สอนไว้นะครับ ช้างถ้ามัดนานๆก็ จะอารมณ์ไม่ค่อยดี เพราะว่าจะอยู่จำเจครับ โรคภัยก็มาเยี่ยมบ่อย ถ้าได้ออกตามป่าตามอะไรเล่นกับไม้เล่นกับธรรมชาติร่างกายก็จะสดชื่นแล้วก็อารมณ์ก็จะดีนะครับ จะไม่หงุดหงิดง่าย ผมจึงเลือกวิถีชีวิตแบบนี้ครับแบบสมัยโบราณ ขอบคุณแฟน FC วายุนะครับ ขอให้แฟนว่าคลับของวายุหรือแฟน FC ของวายุจงมีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นฝันยืนนะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นนะครับผม ให้ร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ รักวายุสงสารวายุก็ให้กำลังใจวายุหน่อยนะครับ ขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็ คงจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ